ครับนี่ครับแสดงความยินดีด้วยการจัดส่งไอเทมเป็นที่เรียบร้อยนี่ครับ เอาละครับผมก่อนอื่นพี่ต้องขอกราบสวัสดีชาวกระนา Free Fire ที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมในช่อง 1998 เสด็จเยเคมาดาฟักเกอร์กับพี่ในคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็จะแจกโค้ดในส่วนของกล่องสุ่ม skin ปืนกันอีกเช่นเคยนะครับรวมไปถึงนะครับบอกวิธีการนะครับผมหาโค้ดในช่วงปัจจุบันแบบนี้เลยถ้าใครอยากรู้แล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้พี่ด้วยนะครับเนาะเวลาคลิปแจ้งเตือนน่ะจะได้ก่อนใครนั่นเองนะครับจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆแบบนี้นั่นเองและก็ก่อนจะไปชมคลิปนะครับขอคนละ1ไลค์นะครับ1คอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผมมาเพื่อการไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับนี่เลยนะครับสำหรับวิธีการหาโค้ดในช่วงปัจจุบันนี้เลยนะครับให้น้องๆนะครับไป search นะครับใน YouTube เลยว่า Garena Free Fire Thailand นะครับเมื่อขึ้นมาหน้านี้แล้วนะครับก็อย่าลืมไปกดติดตามและก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเนาะหลังจากนั้นมาดูที่ ช่องของชุมชนนะครับเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับน้องๆจะเห็นเลยนะครับนี่หน้านี้เลยนะครับโพสต์เมื่อประมาณ1ชั่วโมงที่ผ่านมาเลยนะครับสำหรับไอเทมประจำวันที่ 29/05/64 นะครับมาแล้วจ้ากิจกรรมสั่นกระดิ่งชิงไอเทมกรอกให้เร็วกรอกให้ไวแล้วอย่าลืมมาร่วมเชียร์ทีมไทยแบบใส่เต็มไปพร้อมกันกับรอบ final พรุ่งนี้แล้ว2ทุ่มเป็นต้นไปนั่นเองสำหรับรางวัลในวันนี้นะครับผมก็นี่เลยสำหรับวันเสาร์ที่ 29 นะครับรับไปเลยในส่วนของกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับผมสำหรับคนวันนี้คือ YDLDYQTZPF3TVWP8 นะครับเดี๋ยวเราจะไปลองกรอกกันนะครับว่ายังใช้ได้หรือเปล่านะครับป่ะเดี๋ยวเราไปกรอกกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับผมเราก็เข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปกรอกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับนี่ไปที่หน้ากิจกรรมประกาศเลยนะครับหลังจากนั้นมาที่แรก item code นะครับผมแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับแล้วก็ระหว่างนี้นะครับสำหรับน้องๆ login ช่องทางไหนนะครับก็อย่าลืมไปกดเลือกช่องทางนั้นนั่นเองนะครับนี่เมื่อขึ้นหน้านี้แล้วนะครับก็กรอกโค้ดตามพี่ได้เลยนะครับนี่สำหรับโค้ดวันนี้นะครับก็ YDLDYQ นะครับ TZPF3TVWP8 นั่นเองมากดใช้งานรหัสไปพร้อมกันครับกดตกลงครับมาดูกันครับนี่ครับแสดงความยินดีด้วยการจัดส่งไอเทมเป็นที่เรียบร้อยนี่ครับนี่สำหรับโค้ดนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้เลยนี่เป็นกล่องสุ่ม skin ปืนตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าได้จริงหรือเปล่านะครับนี่เลยนี่ครับเป็นกล่องตัวนี้เลยนะครับทุกคนนี่บอกเลยว่า7กล่องหรือเปล่านี่คูณ7เลยหรือเปล่าหรือว่าพี่มีอยู่แล้วนะนี่เลยนี่ครับเป็นกล่องตัวนี้นะครับผมมีปืนอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับในส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของ AUG นะครับผมนี่ถาวรเลยนะครับอันนี้คือพี่มีแล้วด้วยนะในส่วนของกระบอกนี้แล้วก็มี MP5 ด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองกดเปิดกันเลยดีกว่านะครับนี่7กล่องแบบนี้เลยกดเปิดใช้งานไปครับทีละ7กล่องเลยครับเปิดเต็มๆมานี่โอ้โห ยเก้ไม่มีถาวรเลยทุกคน <laughs> ประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าพี่ได้ถาวรไปแล้วนะครับแล้วก็ใครที่เอาโค้ดไปกรอกแล้วได้หรือไม่ได้อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผม โอเคครับผมหลังจากนั้นเลื่อนลงมานะครับทุกคนเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลและข่าวสารในการแข่งขันนั่นเองแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับพี่เห็น1โพสต์นะครับที่เขาบอกว่าจะแจกของรางวัลนั่นเองนะครับทุกคนนี่คือกิจกรรมตัวนี้เลยวันนี้แอดมินมีข่าวดีนะครับผมข่าวเด็ดมาบอกจ้ากิจกรรมสั่นกระดิ่งชิงไอเทมแจกไอเทมโค้ดสุดพิเศษนะครับผ่านช่องทาง YouTube บอกเลยว่าไม่มีเวลาที่แน่นอนนะครับในการแจกด้วยกดกระดิ่งไว้รับการแจ้งเตือนไว้ให้ดีเพราะโค้ดมีจำนวนจำกัดนะครับนี่แล้วก็อย่าลืมวันที่ 30 นะครับเดือนพฤษภาคม64นะครับเวลา2ทุ่มเป็นต้นไปร่วมเชียร์ทีมไทยแบบใส่เต็มนะครับนี่ทุกคนก็คือเขาจะแจกทุกวันเลยนะครับตั้งแต่วันที่ 27 จนถึง 30 นะครับจะได้โค้ดแบบฟรีๆดูดินี่ไม่พลาดนะครับทุก 1,000 โค้ดฟรีต่อวันประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อรับโค้ดนั่นเองนะครับทุกคน4วันนี้เท่านั้นนะครับ โอเคจบไปครับสำหรับกิจกรรมโค้ดนะครับผมเนาะและที่สำคัญครับสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมมาแล้วนะครับสำหรับ การจองไฟพาสสิทธิ์ขั้นสูงล่วงหน้านะครับผมนี่ จะเป็นสิทธิ์ขั้นสูงตัวถัดไปนั่นเองนะครับถ้าใครอยากรู้นะครับว่าชุดเต็มมีอะไรบ้างลองไปดูที่ตัวไอและท้ายคลิปด้วยกันเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมนี่สำหรับ pre-order เหมือนเดิมครับ 1,000 เพชรนะครับผมนี่แล้วก็รางวัลสุดพิเศษจะได้เป็นในส่วนของลาย paint Evic M s i t e นั่นเองนะครับนี่สำหรับผู้สั่งซื้อล่วงหน้านั่นเองเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่ได้ pre-order ล่วงหน้าไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของนี่เลยอันนี้จะเป็นในส่วนของเซตของผู้ชายนะครับประมาณ250ขั้นหรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจนะครับพี่ก็ลืมในส่วนของตัวขั้นไปนะชุดก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยแล้วก็ในส่วนของชุดผู้หญิงนะครับก็50ขั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยชื่อว่าแพ็คเดดพูลพินเซอร์นะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยเอฟเฟกก็จะเป็นคล้ายๆกับผีเสื้อตามนี้เลยนะครับทุกคน แล้วก็นะครับผมสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนนี้เลยคว้าโทรโข่งใหม่ตะโกนเชียร์ไทยในการแข่งขัน FFWS นั่นเองสำหรับลดราคานะครับก็มีด้วยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนของร้านค้ากันเลยดีกว่าสำหรับลดราคานะครับผมตอนนี้นะครับสำหรับบัตรสร้างห้องนะครับลดไปถึง 94% นะครับก็เหลือประมาณ 29 เพชรต่อ 1 ใบเท่านั้นนะครับทุกคนนี่ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของบัตรเปลี่ยนชื่อลดไปถึง 71% นะครับเหลือ 129 เพชรนะครับผมแล้วก็ในส่วนของทอร์โคงนะครับเป็นไอเทมใหม่ล่าสุดเลยก็จะอยู่ที่ 20 เพชรเท่านั้นเองนะครับทุกคนนี่ และก็อีกหนึ่งกิจกรรมครับสำหรับกิจกรรมซุ้มประตูดากอนนะครับความยิ่งใหญ่แห่งแก๊งเจ้าพ่อมังกรนะครับก็เริ่มตั้งแต่เมื่อวานนะครับผมตั้งแต่วันที่ 28 แล้วแหละแล้วก็ไปจนถึงวันที่ 3 มิยอเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปเล่นกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับนี่เมื่อเข้ามาแล้วนะครับเขาบอกว่าเลือกรางวัลที่คุณต้องการ มากที่สุดนะครับ1ชิ้นนั่นเองเดี๋ยวพี่จะเลือกในส่วนของชุดผู้ชายเลยแล้วก็กดยืนยันไปนะครับหลังจากนั้นนี่เลยนะครับก็จะเปิดมาแบบนี้เลยนะครับก็นี่อันนี้เขาจะสุ่มให้นะครับว่ามันจะสลับกันอยู่นะครับนี่ฟึบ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 แบบนี้เลยนะครับก็เปิดครั้งแรกนะครับก็จะลดไป 50% นะครับจากปกติ 19 เพชรก็เหลือ 9 เพชรเท่านั้นพี่คิดว่ามันต้องอยู่ประตูนี้เปิดไปครับกดยืนยันมาโอ้โห ได้สมบัติฟักทองนั่นเองนะครับทุกคนเอ้ยยังดีอยู่นะแค่9เพชรเองทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเล่นกันต่อครับต่อไปครับ49เพชรครับเขาเลือกมาเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับแล้วก็สับแบบนี้เหมือนเดิมครับฟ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 ับเย็ดเคมากดเปิดไปที่49เพชรเหมือนเดิมมาเรียบร้อยครับได้กล่องตาตัวจีนเฉยเลยทุกคนโอ้โหอุตส่าห์เลือกซ้ำฝั่งเดิมแล้วนะเดี๋ยวพี่จะลองเปลี่ยนฝั่งดูนะครับมันเกี่ยวหรือเปล่าต่อไปจะเป็นในส่วนของแอร์บอร์ดนะครับมาสับไปครับพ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 ับโอเคเดี๋ยวเราจะเลือกในส่วนของตัวใหม่แล้วกันตัวนี้ฝั่งนี้มา99เพชรเย็ดเคโอ้โห ได้มาเป็นในส่วนของบอร์ดมานี่แอ็กเซนเซอร์นะครับผมโอ้โหเย็ดเคมันได้ยากอยู่นะทุกคนเหมือนเขาแบบสับขาหลอกเราหรือเปล่าเนี่ยโอเคสับอีกครั้งหนึ่งครับต่อไป199เพชรครับโอเคพี่ยังไม่เปลี่ยนใจครับเปิดไปที่เดิมครับ199เพชร ได้ล่มได้ไงอ่ะโอ้โหเย็ดเคโอ้ก็คือแบบเขาแบบสับไปสับมานะครับแบบนี้เลยโอเคต่อไปนี่ครับผม299เพชรพี่จะเลือกประตูเดิมพี่คิดว่ามันต้องออกนะถ้าไม่ออกคือ GM แกล้งแล้วแหละทุกคนมากดยืนยันไปอ๋อพอละจังหวะนี้ต้องพอแล้วทุกคนรู้สึกว่าจะหมดหน้ากระดานแล้วนะครับสำหรับของรางวัลตรงนี้นะคือได้ครบกับหมดแล้วนะครับทุกคน <laughs> ก็คือยังไม่ออกนะครับผมสำหรับเซตซูเปอร์ตูมังกรทองนั่นเองนะครับทุกคนโอ้โหเซตแบบนี้โคตรเท่เลยนะพี่ก็อยากได้อยู่นะครับโอ้โห อีกหนึ่งกิจกรรมครับสำหรับสายฟรีในวันนี้นะครับผมก็อย่าลืมเข้ามารับกันด้วยสำหรับกระเป๋านี่ครับผมนี่กดรับไปเลยวู้ได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับกระเป๋า FFWS 2021 หรือว่า Free Fire World Series 2021 นั่นเองตัวกระเป๋าก็จะได้เท่เลยนะครับทุกคนก็ลองไปดูกันแล้วกันเนาะอย่าลืมไปกดรับกันด้วยนี่ครับผมนะเอาเลยครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้เหมือนเดิมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้พี่ด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้พี่ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย